ค่ะค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นลี่ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะลี่ขอชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่าลี่ลี่เข้าใจผิดนะคะแต่ความเข้าใจของลี่คำว่าประมุขของประเทศไทยคือลี่ขอชี้แจงว่าอดีตแฟนของลี่อะค่ะคนที่สามท่านเป็นนักการเมืองนะคะลี่สามารถพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่าลี่คบกับท่านเนี่ยท่านไม่เคยมีภรรยานะคะท่านเป็นอดีตประธานสภา เป็นอดีตประธานสภาแล้วตอนที่ลี่อยู่กับท่านลี่เคยได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภาก็เป็นเหมือนตำแหน่งประมุขของประเทศไทยแล้วลี่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายมากลี่ต้องขอโทษจริงๆและ ส่วนที่ลี่โดนกล่าวหาโดนนายเอิร์กกล่าวหาว่าลี่เป็นเมียน้อยณวันนี้ลี่ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนกล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของลี่นะคะลี่ก็ได้ขออนุญาต ป๊าป๊าแล้วขออนุญาตแฟนเก่าของลี่แล้วและท่านก็อนุญาตจริงๆก็พูดชื่อได้เลยแต่ว่าด้วยความที่ลี่เคารพป๊าป๊าและยังเคารพ ครอบครัวป๊าอยู่ท่านก็ยังมีความเมตตาให้กับลี่อยู่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเลิกกันมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วนะคะ ลี่ไม่อยากให้ท่านต้องมาลำบากใจในเรื่องนี้แต่ลี่ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกๆคนและหลายๆคนก็คงรู้ว่าท่านคือใครเนาะท่านคือใครแต่ลี่จะไม่ขอเอ่ยชื่อลี่ขอย้ำชัดเจนตรงนี้นะคะว่า ก่อนที่ท่านจะมาเจอลี่และลี่เจอท่านลี่เลิกกับแฟนและมาเจอท่านแล้วท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วและเราไม่มีใคร เราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นเราคบกันอย่างเปิดเผยอย่างภาคภูมิใจและอยู่ด้วยกันหลายปีและหนูเข้าบ้านป๊าป๊าเข้าบ้านหนูนะคะแล้วที่สำคัญคือหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยของใครเพราะลี่เคยพูดแล้วว่าลี่มีปมตอนเด็กคือพ่อกับแม่เนี่ย แยกทางกันคุณพ่อเอาคนใช้มาทำภริยาแล้วมีแม่เลี้ยงคือใจร้ายมากแล้วแม่เลี้ยงก็ทำให้แม่ของลี่เนี่ยเสียใจมากแล้วลี่ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนมันคือปมของลี่และนี่คือกฎเหล็กของลี่ลี่ไม่เคยเป็นเมียน้อยใครครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันลุกลามไปมีการพาดพิงบุคคลที่สามเป็นคุณทักษิณหนูเคลียร์ให้มันชัดเจนหน่อยค่ะ
โอ้ลี่ลี่ลี่กราบขอประทานอภัยจริงๆลี่ ลี่ไม่มีเจตนาจริงๆลี่ไม่รู้จักท่านทักษิณโดยส่วนตัวแต่ลี่เคยเห็นข่าวเคยเห็นข่าวท่านแต่ไม่เคยเจอท่านแล้วก็ไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัวลี่ต้องขอขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณนะคะถ้าลี่ทำให้เดือดร้อนลี่ขอโทษจริงๆเอ่อลี่เข้าใจความหมายผิดเพราะว่าเอ่ออะไรประธาน
คือคำว่าคำว่าประมุขประเทศที่เขาใช้เนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเวลาคน เวียดนามก็ดีคนลาวก็ดีเนี่ยเขาจะมองผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่าประมุขและทีนี้ก็คือคุณลี่เคยได้ยินคำว่าประมุขเนี่ยคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่คำว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันอาจจะยาวไปก็เลยยากไปก็เลยจำมาได้ว่าเป็นประมุขที่มีหน้าที่ในการบริหารซึ่งมันก็มีฝ่ายสามฝ่ายคือฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งที่คุณลี่หมายถึงคือฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณแล้วก็กรณีคุณทักษิณเองก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศอยู่หลายปีในช่วงไทม์ไลน์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสได้มาเจอกันเพราะฉะนั้นขอโอ่กาสให้น้องเขาได้อธิบายหรือชี้แจงแล้วก็ขออภัยไปยังครอบครัวของท่านผู้ที่ถูกพาดพิงด้วยครับ
ใช่ ใช ค่ะหนูขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะ